คำสาปของเธออยู่ในตัวคุณแล้ว Hello dude what's up man วันนี้เราก็จะมา cast เกมไปกันนะฮะ เกมชื่อเกม Namtar นะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เราตื่นมาในที่ใดที่ไหนที่สักแห่งทั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาหกนาฬิกา เราน่าจะต้องหา What the fuck หาบังเหรอ บังโดนจับเหรอ บัง บัง ใครจับบังไป เชี่ย มีข้างนอกนะฮะ เราน่าจะต้องเข้าไปสำรวจในนี้ก่อน เอ้า ยิงได้เหรอ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หรือว่าตีหนึ่ง ผมเจอสารอีกสารหนึ่งแล้ว อุ้ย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  อ้า อย่า อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน ผมต้องวิ่งหนีแล้วครับตอนนี้ ผมเจอผี อ้า อย่า อ้า อ้า โอ้โห ทำไมผีมันเยอะขนาดนี้ ผมจะรอดไปจากตรงนี้ได้หรือไม่ อ่า อ่า โอ้โหถึงกับตกใจจริงเลยนะฮะ เฮ้ยผีเด็ก ผีเด็กอีกแล้ว ผมโดน ผมโดนผีกระสือตามรังควานอยู่ ผมโดนผีทุกตัวตามรังควานอยู่ตอนนี้ ทำยังไงดี ทำยังไงดีครับ ว้า ผมต้องออกไป ผมต้องออกไปจากที่ตรงนี้ ผมต้องออกไปจากที่ตรงนี้แล้วอ้า